สวัสดีค่ะ มาพบกับครูเก๋นะคะ ครูชิดพิชาแก่นทับทิมค่ะ คุณครูประจำแผนกอาหารและโภชนาการ วิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล2ค่ะ เมื่อมาถึงหน้าร้อนแบบนี้นะคะเราก็จะขาดเมนูอาหารหวานหรือว่าขนมหวานที่แบบเย็นชื่นใจแบบนี้ไปไม่ได้เลยนะคะ วันนี้ครูเก๋ก็เลยจะมานำเสนอเมนูลูกตาลลอยแก้วค่ะ วันนี้นะคะเป็นการปอกแบบที่เราไม่ต้องใช้มีดเลยนะคะ ก็คือเมื่อเราซื้อตาลมาแล้วนะคะ ให้เรานำไปแช่ช่องฟรีซแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อแช่ช่องฟรีซนะคะ แช่จนเป็นเกล็ดน้ำแข็งเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ให้เราเทน้ำอุณหภูมิห้องลงไปค่ะ เพื่อที่จะให้ตาลละลายค่ะ นี่เลยค่ะ ก่อนที่เราจะทำอาหารนะคะ เราจะต้องใส่ถุงมือก่อนทุกครั้งนะคะ เนื่องจากตอนนี้เป็นสถานการณ์โควิดนะคะ ค่ะ เราปล่อยให้ตาลละลายแป๊บหนึ่งนะคะ พอตาลเริ่มละลายแล้วนะคะ เปลือกเขาก็จะร่อนออกมานะคะ วิธีปอกค่ะง่ายๆเลย เราใช้มือดันนะคะ เปลือกตาลก็จะหลุดออกมาแล้วค่ะ อันนี้เป็นวิธีที่ปอกโดยไม่ต้องใช้มีดนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะปอกจนหมดเลยนะคะ แค่นี้ค่ะเราก็ได้ลูกตาลที่ขาวสะอาดหมดจดปราศจากเปลือกแล้วค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามันยังแข็งเกินไปจนยังปอกไม่ได้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ รอก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวตาลเขาก็จะร่อนออกมาเองนะคะ ค่ะ ต่อมาค่ะ เมื่อเราปอกลูกตาลเสร็จแล้วนะคะ ให้เรารีบนำมาหั่นเลยค่ะ ที่เราต้องรีบนำมาหั่นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำของตาลนะคะ จะละลายค่ะ เราจะสูญเสียน้ำและความหวานของตาลไปนะคะ น้ำตรงนี้ค่ะ ซึ่งมันจะมีความหวานและก็ความหอมของตาลค่ะ วิธีการเลือกลูกตาลนะคะ ให้เลือกที่ขนาดปานกลางค่ะ ไม่อ่อนเกินไปแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปนะคะ ถ้าอ่อนจนเกินไปจะทำให้ลูกตาลลอยแก้วของเรานะคะ เละได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าแข็งเกินไป แก่เกินไปก็เราก็อาจจะเคี้ยวไม่เข้าหรือว่าหั่นไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่า เราหั่นในขณะที่ลูกตาลนะคะ แข็งมากๆนะคะ ก็ให้เราพักเอาไว้ก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะหั่นไม่เข้าค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะหั่นจนหมดเลยค่ะ ค่ะเมื่อเราหั่นลูกตาลเสร็จแล้วนะคะเราก็ต้มน้ำนะคะไว้จนเดือดนะคะต่อมาค่ะเราใส่ลูกตาลลงไปเลยค่ะ ลูกตาลของเรานะคะจะยังมีน้ำของตาลอยู่นะคะเพื่อเพิ่มความหวานและความหอมของลูกตาลลอยแก้วค่ะ เราใช้ตะหลิวนะคะขยับตาลนิดหน่อยนะคะต่อมาค่ะเราจะใส่ใบเตยหั่นท่อนค่ะขยำขยำนิดนึงเพื่อที่จะให้กลิ่นใบเตยออกนะคะ พยายามอย่าคนนะคะเพราะมันจะส่งเสริมให้ ลูกตาลของเรานะคะเละได้ค่ะ เราจะต้มไว้ประมาณ10นาทีนะคะเพื่อที่จะให้ลูกตาลสุกค่ะถ้าหากลูกตาลสุกแล้วนะคะเราจะเก็บลูกตาลลอยแก้วไว้ได้นานขึ้นค่ะ ผ่านไป10นาทีแล้วค่ะก็เดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะว่าอันนี้นะคะจะเป็นฟองของลูกตาลค่ะให้เราตักออกนะคะ เมื่อเราตักฟองจนหมดแล้วนะคะเราใส่น้ำตาลทรายได้เลยค่ะ แล้วก็คนเบาๆนะคะให้น้ำตาลทรายละลายค่ะ เมื่อน้ำตาลทรายละลายหมดแล้วนะคะเราก็พร้อมตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลูกตาลลอยแก้วของเรานะคะอย่างสุดท้ายนี้นะคะขอฝากแผนกวิชาอาหารและโภชนาการนะคะวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล2นะคะสาขาของเรานะคะมีสอนทั้งอาหารนานาชาติอาหารยุโรปอาหารไทยเบเกอรี่รวมถึงการแกะสลักด้วยค่ะยังไงมาสมัครกันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้ครูเก๋ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ